ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel ARTORNATIVE กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับสวัสดีทุกคนเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่หน่อยนะครับผมสำหรับเอ่อคนที่ชื่นชอบเกม onepiece นะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมก็ เดี๋ยวระยะช่วงนี้นะครับผมพี่ยังลงคลิปที่ติดค้างกันไว้อยู่หลายๆตัวละครนะครับผมก็ยังมีเขาเรียกว่าส่งท้ายสำหรับเกมวันพีซแน่นอนนะครับผมก็ยังไม่ได้รีบจากกันไปไหนนะครับผมแต่ส่วนตัวก็คือเลิกเล่นเกมนี้นะครับผมแล้วก็ประกาศขายไอดีแล้วนะครับผมใครที่ติดต่อเข้ามาก็พี่ขายไอดีนี้ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมซึ่งแม่งแพงอยู่แล้วแหละแม่งออกยากพี่ทำใจไปแล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมาบ่นว่าแพงนะครับผมก็พี่ก็ตั้งใจจะขายราคานี้นะอืมนะครับผมเพื่อนๆไหนๆส่งท้ายนะครับผมก็พี่ต้องการที่จะแบบว่าเล่นตัวละครหลักอีกสักครั้งนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่เบื่อนะ นั่นก็คือตัวละครไหลไปชมมันนะ นั่นก็คือAKAINUนะครับผมก็ไอดีนี้เป็นบูตตันแล้วนะเว้ยรีวิวไปด้วยเลยครับผมสำหรับตัวนี้บูตตันพี่ก็ทำคลิปเกี่ยวกับAKAINUไว้เยอะนะครับผมสำหรับช่วงระยะเวลาเอ่อช่วงที่ทำวันพีซมานะครับผมก็เป็นตัวละคร main ที่พี่รู้สึกว่ามันเก่งนะทำไมพี่ถึงถนัดตัวละครนี้รู้ไหมครับเพราะว่า เออตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่ดอทง่ายเว้ยจริงๆเออแล้วก็ความโหดของมันก็คือแบบว่ามันมันเป็นอมตะใช่ไหมแล้วที่พอเป็นอมตะเนี่ยพี่เป็นคนเล่นสไตล์เขาเรียกว่า support เพื่อนนะครับผมดังนั้นเมื่อตัวละครที่มันมีอมตะแล้วมันโกงแล้วมันมี damage เนี่ย เอ่อใช้ฝีมือและกึ๋น <laughs> ใช้ฝีมือและกึ๋นของการที่เราเล่นเป็นแถวสองเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นตัวละครที่สมบูรณ์มากสำหรับพี่แค่นั้นเองเลยแค่นั้นเองเลยฮะเออนะครับผมพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออพี่เล่นตัวเนี้ยถนัดแต่คำถามว่าเก่งเก่งขนาดนั้นหรือเปล่ามันก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนมองนะพี่ก็พอจะเล่นได้นะครับผมเออและชื่นชอบตัวละครนี้นะเพราะมันมันมันเล่นแล้วมันเข้ามืออ่ะนึกออกปะไม่ต้องรีวิวกันเยอะนะครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดูสักสามตาแล้วกันนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมงั้นไปชมกันเลยดีกว่าสำหรับAKAINUคลิปสุดท้ายแล้วนะจ๊ะสำหรับอาคาครับผม มาครับผมสำหรับตัวเมนหลักของพี่นะครับผมอาคาอินุช่วงหลังไม่ค่อยได้เล่นแล้วโอเค โรเจอร์เองจะไปกลางใช่ไหมโอเคครับเพราะมันมีมันมีลูฟี่ระวังนิดนึง โอเคได้กลางว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาเว้ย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 อ้าวแล้วยามาโตะมันฉีกไปนู่นนะ อืมเอาเรื่องฮะ ขอดอเข้าไปก่อน เออช่วยกัน อืม โอเคช่วยกันช่วยกันอาคาตัวเดียวทำอะไรเอ้าเฮ้ยมันไปนู่นหมดแล้ว โอ้โหเอาเรื่องมา อะไรอะไรอะไรทำไมหืมนี่ไงน็อกแบ็กไปไม่โดนนะครับผม ฮึบฮึบ เออ โอ้โหกระเด็นหมดนั่นเลย โอ้โหกระเด็นอีก มันบุกมาทงบ้านเลยว่ะไอ้ลูฟี่เนี่ยน่ากลัวนะครับผม โอเคถอยก่อน ถอยก่อนจะตาย แมตช์นี้ลูฟี่ค่อนข้างเถื่อน ไรเมฮักเคนนะ หืม อะไรลูฟี่โอ้โหแตก กลับมาอีกครั้งครับผมสำหรับ โดนลูฟี่ฆ่าเยี่ยวแตกเลยเมื่อกี้ อืม ลูฟี่มันหัวเราะเว้ยหัวเราะเราเว้ย หืม อืม โอเคกันไว้ ใจเย็นดิใจเย็นดิ ลูฟี่มันต้องตายเว้ยต้องตายเว้ยเฮ้ยมีแต่ระยะได้อยู่โอ้โหสสสะท้อนไป ฮึบเออแล้วไงอาคาได้ได้ได้เลยได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อนอาคาแกก็ตายดิไอ้ไม่ใช่อาคา ฮึบ ไอ้นี่ไงเออเออโอ้เบาเบาอืมมันอัดเบามันอัดเบาห้าธงไปดิไอ้โง่นี่ไงห้าธงไปดิ โอเครีบยึดฮะรีบยึดฮะอืมแชทเด้งพอดี รีบยึดก่อนห้าธงไป ห้าธงไปเร็ว มาเก็บนี่ก่อนมาเก็บนี่ก่อนอืมผมยึดนานน่ะผมยึดนานน่ะน้อง นานนานนานเร็วเร็วเร็ว เออเอาละ อืมได้ได้โดนเป็นสองดอกไปดิลูฟี่เออเออ ผมก็ขำไปดิ เอา ยึดไม่จบ เออเด้งช้าโอเคครับผมจบไป เอ็ม วี พี เป็นของเกาหลีว่ะโหเสียดายแล้วเพื่อนแมตช์นี้ โอเคตอนนี้ขอเปิดด้วยโอเด้งกันนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากไม่มีทีมไม่มีสายวิ่ง แล้วก็แม่งไม่เดินด้วย ฟึบ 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 อะ อ่ะ มันกระเด็นออกมาเร็วจัง กระเด็นออกมาเร็วจัง โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย เอาจะตายอย่างเดียวเลยโอ้โหเด้ง
And I've actually
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เห็นป่ะอยู่ดีๆมันโดนก่อนเว้ย เอออะไรอ่ะงงมากเลยอ่ะอยู่ดีโดนก่อนนะครับเมื่อกี้พลาดนะ เฮ้ยงงว่ะมันเจอเหตุการณ์แปลกๆโอเคอ้อมไปแล้วกันหยิบ เมื่อกี้โดนโดนก่อนอ่ะ เดี๋ยวไว้ย้อนเพดูนะครับ แหม เงี้ยเงี้ย เงี้ย เงี้ยอ้าวเฮ้ยมันหนีเลยวะ หนีก็หนีวะทางแม่ง หนีก็หนีวะ อืม ไม่โดนอีก โอ๊ยอืมเบาอยู่ โอ้โห ไอ้นี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆยอมยอมใจเลยแต่คุณได้ตายไปแล้วเพื่อนหนวดขาว คุณได้ตายไปแล้วเมื่อผมตอนติดโบส เออได้เรื่องอยู่หนีขึ้นไป มันไม่สนผมวะมันไม่สนผมวะไอ้สเน็กแมนไอ้สเน็กแมนนั่นแหละต้องตายก่อน <laughs> ไม่สนผมเว้ยจริงๆเอ้ยลบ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  เอ้ยไม่ใช่นะมันตัวเพื่อนเรา <laughs> โอเคเลือดผมกลับมาแล้วนะครับผมทีนี้ผมก็ไม่กลัวใครแล้วจริงๆ เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าผมกำลังจะเข้าเส้นชัย จุดจบของแกมันมาถึงแล้วสินะหืม อืม เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวผมจัดการเอง อืมอืมอ้าวเฮ้ยใครวะใครเพื่อนมึงวะ <laughs> นี่ไงเออ โดดไปดิ หนวดขาวเหรอหนวดขาวเหรอหนวดขาวโดนรถบัสไปก่อนก็แตกหน้าแหกไปดิยึดยึดอย่ายืนอย่ายืนเก๊กดิเออยึดยึดยึด ไม่โดนตรงนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องด้อยได้ โอ้ยได้ได้ได้ <laughs> ได้วะได้วะยึดก่อนอย่าแพ้เขาดิอย่าแพ้เขาดิเราต้องชนะเราแค่นี้เรากลัวเรากลัวแพ้เหรอ เฮ้ยชนะว่าไม่แน่ว่ะเฮ้ยได้หลายธงอยู่ได้หลายธงอยู่อืมอืม <laughs> แล้วไง แล้วไงอ่ะเพื่อน อ๋อเหรออ๋อเหรอฮะนี่เด้งเลือดแล้วไงเด้งเลือดแล้วไงตายหนึ่งตายสองไป ตายสองไปดิตายสองไปดิใคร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 ซ้อนใครซ้อนใครโดซ้อนเหรอใครโดซ้อนเหรออืม ฮึบ อ้าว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 ใครโดนี่นกแบ็คทั้งทั้งเป็นมังกรไปดิ เอ้ยชนะว่ะตอนนี้โอ้โหแม่งผิวอ่ะเฮ้ยเกือบแพ้นะครับเกือบตายไป เอ็ม วี พี เป็นของเป็นลูฟี่นะ
อ่า ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมผมเป็นใคร อ่า ผมคือเบตัสนั่นเองนะครับทุกคน ผมออกช่องนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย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 
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทางขวาอ่ะลูฟี่ไปก็ได้แล้วแต่ จุดกลางไปก่อนอืมอืมดอกหลอกดอกหนึ่ง <laughs> หลอกดอกหนึ่ง โอเคยัดหน้าเลยเฮ้ยมาโทษติดใยโอ้โห แม่งเอ้ย ติดใยว่า I am defending ไหวปะนะ ถ้าไหวไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ โอเคเติมเกรดให้ก่อน อืม นึบ นี่ไง อืม อ้าวอ้าวยังไงโดฟ้าโดฟ้าโดดิครับโดฟ้าหืมนี่ไง เออเคลียร์ไปทีละดอกบอกเลยตัวอื่น อี เอ็กซ์ ตัวอื่นมันสู้ตัวผมไม่ได้หรอก มันง่ายมากที่จะฆ่าโอเด้งด้วยกำมือของข้า <laughs> ตายได้ไงวะ โดนมังกรกระแทกตา ยวะนะ เออต้องเก็บไปเพื่อนสบายมากทีนี้จบแล้วทีมคุณมันจบแล้วลูฟี่ทีมเราโคตรแข็งแกร่งโอ้ย นี่งิด หลบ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 ก่อนเพื่อน หลบก่อนเพื่อนใจเย็น อืม เฮ้ยโอ้รถบัฟอีเวเดย รถบัฟแต่หืมรถบัฟแต่อย่างแรงแรงจัดแรงจัด อืมอืมแตกลูฟี่โอนี้เหรอจะมาสู้อะไรกับโดอาอาคาโอนี้วะ <laughs> โอเคเราติดบูธแต่เราทำเราทำอะไรไม่ได้นะอย่าลืมนะไอ้ไข่โดมก็อยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> เออได้เลือดเพื่อ โอเคครับคุมสองคุมสองธงให้ได้ก่อนไม่มีอะไรมากโอเคโอเค อืมมาแล้ว ฮึบ อะไรอ่ะนี่ไงลงไปสมใจเองดิ สมใจแล้วใช่ไหม สมใจแล้วใช่ไหมโอเด้งเฮ้ยเอ้า ตรงนู้นตรงนู้นก็กลับมาเคลียร์ก่อนโอ้โห ผมต้องคุมธงเองเหรอนั่นน่ะ เฮ้ยไหนนะโดนไฟอ่ะตายเลยครับผมวีวีมาไงวะนะ ถึงเวลาต้องบวกแล้วเวลาต้องบวกแล้วเวลาต้องบวกแล้วมาแล้วเฮ้ยเขาเขาเขาเข้าใจนี่เข้าใจนี่ เฮ้ย what the fuck <laughs> เอาอัดอัดไอตัวเอาธงกันดิเพื่อนอัดเอาตัวเอาธงก่อนเพื่อน อือหือสุดยอดเลยกูจอบไปฮะ ไม่อัดเอาตัวเอาธงก่อนวะ อืม อ้าวเอาอ่ะหมดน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 ะบอกก่อนหมดนะนี่ไงสองหมื่นไปดิ อืมหมดสต็อกไปดิ ไม่เป็นไรช่างมันยี่สิบวิอะ เราติดบูทก็ไม่เป็นไร อึ๊บ อ้าวหายนะอย่างเงี้ยโดฝาเลือดเหลือแค่โอ้ตายเลยดอกเดียว คือเตือน มาดิมาดิโอเด้งมาโอเด้งมาโอเด้งมาโอเด้งย้ายมาเออเคลียร์เคลียร์เคลียร์ได้ป่ะธงเออผู้ชมธงธงเยอะ ธงเยอะนี่มันง่ายจริงๆยัดหน้าไปก่อนนะครับผมเรียบร้อยแต้มแปดพันตอนนี้เล่นดี เอ็ม วี พี เป็นของผมเองนะกดไลค์กับกัปตันคิดแล้วกันนะ